สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะ สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์ เจ็ดโมงสามสิบหก <laughs> ออกบ้านออกบ้านไปเฮ็ดงานค่ะ เข้างานแปดโมงเช้าใครอยู่มันบ่ไกล ก็ไปงานหม้องเก่าล่ะค่ะหม้องหม้องประจำ อุ๊บโอ้รถบัสมารถบัสรถบัสเดี๋ยวนะคะ อยู่หมู่บ้านนี่ก็มีรถบัสมานะคะ มีอยู่สายหนึ่งคือสาย สี่สิบสอง มันสิมี B A B C ไปจั่งซี้ล่ะแต่มันสิอ้อมคล้ายๆว่ามันเป็นสุดสายเลยล่ะสิมีแต่ละแต่ละหม้องมันสิมีรถเมล์แต่ละประจำสายจั่งซี้นะ ก็ มันเป็นสายของหมู่บ้านมาจากในเมืองมาจั่งซี้นะก็สิอ้อมไปหม้องหั้นหม้องนี้ล่ะ เคยนั่งอยู่ คิดพ้อ แมทธิวกับโซฟีเพิ่นอยากนั่งรถบัสเพิ่นบ่เคยนั่งหลาย อยากนั่งหลายรถบัสนี่เห็นรถบัสนี่อยากนั่ง ก็เลยพาไปนั่งเทื่อหนึ่งตั่วพาไปนั่งไปเที่ยวในเมืองตอนช่วงคริสต์มาส พาไปกินข้าว ข้าวเที่ยงเที่ยงข้าวแลงข้าวบ่ายว่าซั้นเถาะไปพาไปย่างเบิ่งไฟ พาไปปีกายบ่หรือปีก่อนบ่ นั่งแล้วก็ถามอยู่หั้นล่ะบ่ได้สิฮอดบ่ได้สิฮอด จอดอีกล่ะ รถบัสจอดอีกแล้วว่าซั้นเอ้าก็ยังว่ารถบัสเขาก็จอดตาม bus stop แหล้วเนาะโอ้มันมืดเด้อค่ะเพราะมันอยู่ใต้อ่า ใต้ร่มไม้กกไม้มันปกคลุม เอ่อยามจั่งซี้เป็นต้นไม้มันเป็นคือจั่งซุ้มไปเลยอะพอยามต้นไม้มันมันใหญ่ยามเอ่อ spring summer จั่งซี้ อ้าวแจ้งออกมาแล้ว รถบัสจอดอีกแล้ว จอดดู๋คักบ่ได้สิฮอดถามอยู่หั้นล่ะบาดกลับมาจั่งซี้ เรากับแม่พามานั่งท่ารถบัสอยู่ bus stop ในเมืองเนาะจอดพะวอพะวออยู่คันใดก็บ่แม่นรถอั่นสายเจ้าของก็ยังบอกว่าให้เบิ่งหน้าป้ายมันสิมีคำว่า สี่สิบสองว่าซั้นสี่สิบสอง จอดพะวอพะวอบ่ได้สิฮอด พอมานั่งแล้วโซฟีหลับอยู่ในรถบัสแล้วเว้ยแมทธิว แต่พู้นล่ะทั้งสองคนบ่เคยถามนั่งรถบัสอีกจักเทื่อ <laughs> หลาบหลายว่ามันนานว่ามัน ก็บอกแล้วว่ามันนี่เพิ่นก็คือว่าประสบการณ์เด็กน้อยก็อยากพานั่งพา อันนี้นะพาเขานั่ง เจ้าของก็ อืมก็อืมบ่บ่บ่นั่งมันคันบ่จำเป็นอีหลีบ่บ่ได้ว่าอิหยังเดะเพราะว่า มันเคยเจ้าของเคยชินแล้วจั่งซี้นะขับรถไปไสมาไสเองมันสำบายแต่ว่า มันก็ เทิงเจ้าของบ่รู้จักทางพร้อมแล้วคันนั่งรถบัสมันพาอ้อมไปหม้องหั้นหม้องนี้เจ้าของบ่รู้จักหม้องแหม ให้เว้าง่ายง่ายซะให้ให้ขับรถไปเองมั่นใจก่อนให้นั่งรถบัสไปหม้องหั้นหม้องนี้เพราะว่าบ่รู้จักทางบ่รู้จักหม้องสิบ่รู้จักว่าสิขึ้นคันใดไปลงหม้องใดมันพาอ้อม จักสิบอกเขาว่าจั่งใด ให้ว่าซะบ้านนอกซะ <laughs> ก็ เอาเว้าเรื่องเฮ็ดงานต่อ มื้อนี้ไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้าหกชั่วโมง กลับมาก็ตอนแรกว่าสิไปในเมืองกันแหละก็บอกแฟนแล้วว่ามันมันเลิกค่ำเลิกบ่าย ก็สิฮอดก็สิเตรียมตัวก็สิไป มันก็สิค่ำเพราะว่าอยู่อยู่บ้านบ้านนี่บ่ค่อยมักออกบ้านค่ำ เพราะว่ามีลูกมีหยังบ่ค่อยนี่คันออกออกแต่เช้ากลับมาบ้านก็มีเวลาพักผ่อนจั่งซี้นะก็เลย ก็เลยว่าสิไปวันอาทิตย์เอาที่ว่า Armed Forces Day ที่ว่าเกี่ยวกับกองทัพนี่ล่ะ ที่เว้าสู่ฟังแต่มื้อคืน <laughs> ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ ที่ว่าไปเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารเมื่อคืนนั่นแต่กี้ แต่กี้ตั้งแต่ลูกน้อยน้อย คำว่าลูกน้อยน้อยเนี่ยหมายถึงลูกทันได้เข้าโรงเรียนเราก็ได้ปีสองปีจั่งซี้นะ กับแฟนอยู่บ้านแต่กี้ก็ไปเฮ็ดงานกับเพิ่นนั่นล่ะกับพี่กิ่งร้านร้านอาหารไทยไปเป็นเด็กเสิร์ฟ บ่ได้เด็กเสิร์ฟอย่างเดียว รับโทรศัพท์คันเขามีออเดอร์ take away คือ take away ไปส่งตามบ้านจั่งซี้แต่กี้ที่เพิ่นเฮ็ดนะก็รับโทรศัพท์พร้อม สั่งดื่มให้ลูกค้าพร้อมเพราะว่ามันเฮ็ดอยู่ในผับเป็นร้านอาหารสั่งดื่ม รับลูกค้าทำความสะอาด ล้างถ้วยเฮ็ดเบิดซุหน้าที่ คันพอเฮ็ด starter ซอยเพิ่นได้ทอดนั่นทอดนี่ก็ซอย เฮ็ดเบิดซุหน้าที่ <laughs> ก็เฮ็ดซอยเพิ่นอยู่โดนเติบอยู่บัดก็ ก็มาท้องผู้ที่สอง <laughs> ท้องผู้แรกแล้วก็มาท้องผู้ที่สองก็ ก็เลยได้เซาเฮ็ด บาดนี้มันลูกสองคนก็เกรงใจสามีมันลูกน้อยเนาะก็สิให้เลาเบิ่งลูกน้อยน้อยอันนี้หลายก็เลยบ่ได้ ก็เลยเซาเฮ็ดกับทางแฟนออกเรือแต่เลาเข้าหยังยามกลางคืนจั่งซี้นะก็เลยบ่ได้เฮ็ดก็เลยเซาเฮ็ด ได้เซาเฮ็ดนำเพิ่น แต่ว่าคันเพิ่นขาดคนขาดหยังจั่งซี้คันมาซอยได้ก็มาซอยเพิ่นอยู่ แต่ว่าบ่ได้ไปออกไปซอยนอกสถานที่เพราะว่าเพิ่นมีรับงานนอกสถานที่เฮ็ด อ่าอาหารขายจั่งซี้นะไปบ่ได้ไปไปบ่ได้ ก็อยากไปนำเพิ่นอยู่อยากไปลองเบิ่งอยากไปเห็นว่าเฮ็ดจั่งใดมักอยู่เฮ็ดกับข้าวกับหยังจั่งซี้แต่ว่า เฮ็ดแล้วได้เงินนี่มัก <laughs> แต่ว่า ติดหลายอย่างเทิงลูกเทิงสามี ก็บ่สะดวกด้วยประการทั้งปวงคันไปก็กลับดึกกลับหยังเพิ่นเป็นห่วงกันจั่งซี้นะก็เออประตัดปัญหาบ่ไปดีกว่าอยากไปอยู่แต่ว่าไปบ่ได้ เราก็เฮ็ดงานหน้าที่เราซะเพราะว่าตอนนี้ก็ จับจุดแล้วว่าสิอยาก ทำงานเป็น แคร์ ทำอยากทำงานอยู่โรงเรียนก็เริ่มเรียนเริ่มหยังก็ หันเหไปนี่แล้วอยากเฮ็ดงานอยู่โรงเรียนก็ตั้งใจสิเรียนให้มันได้ เอ่อ ใบประกาศที่เขาสามารถสิรับเฮ็ดงานอยู่ในโรงเรียนได้อันนี้มืดดีแล้วนะคะเพราะเป็นต้นไม้ต้นไม้บัง เป็นซุ้มขับซุ้มลอด ในในต้นไม้นี่ อายุก็เริ่มหลาย วนไปตามเรื่อง อายุก็เริ่มหลาย เราก็ต้องมี เอ่อ จับจุดจับหยัง คันแต่กี้ก็แต่กี้มันก็เว้าให้ตามตรงซะภาษามันก็บ่ได้เก่งแหม มันก็ตามประสบการณ์ไปเรื่อยเรื่อย พื้นฐานเราบ่ได้ว่าเว้าภาษาอังกฤษแต่ใดแหม มันเลยบ่ได้เก่งได้หยัง ก็เราก็มาเก่ง เราก็มาฟังรู้เรื่องจั่งซั้นจั่งซี้นี่ล่ะ เราก็เก่งนี่ล่ะ อยู่ อยู่โดนเติบก็เริ่มเก่งเริ่มหยัง แต่กี้ทันได้มีลูก อ่า ลาวเอาเบาหน่อย ให้รถทางขวาไปก่อน แต่กี้ทันได้มีลูกก็บ่มั่นใจว่าสิเอาเด็กน้อยเลี้ยงเด็กน้อยจั่งใด บ่รู้จักสิเว้ากับเขาจั่งใด เลี้ยงน้องแต่น้อยน้อยช่วยแม่มันก็บ่คือเลี้ยงลูกเจ้าของเนาะ แม่นบ่ล่ะ บัดพอมีลูกเราก็มีความมั่นใจ <laughs> ภาระหน้าที่หลายอย่างเราเลยมีความมั่นใจในการนี่ก็เลย อันนี้ก็ซั้นก็คือสิบ่ปล่อยให้เจ้าของ เอ่อ อยู่โดนปานนี้ดอกซั้นก็สิเรียนแต่โดนแล้วล่ะ มันบ่กล้าบ่นี่ มัน มันแล้วแต่โอกาสพร้อมล่ะ จักสิว่าจั่งใด แต่ละคนมัน มัน โอกาสใน ในการเฮ็ดการหยังนี่มัน มันทันได้เข้ามา ตอนนั้นก็บ่มีในหัวสิเฮ็ดจั่งซี้ บ่ บ่คิด แล้วเทิงหลายอย่าง มันมีหลายอย่าง ปัจจัยหลายอย่าง คนเราก็มันรู้อนาคตเนาะ มันคือสิ โอ้ยเนาะ ก็บ่ให้ อั่น สิกนอแหน่เนาะ อีพ่ออีแม่เอ้ย ซังซังซุมขับรถนี่บ่ให้สัญญาณไฟนี่ มันสิมาแพงหยังกะด้อสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ จ่มนะคะ จ่ม <laughs> ขับรถจ่ม อ่า ใกล้สิฮอดหม้องเฮ็ดงานแล้ว อันนี้มาทักทายยามมื้อเช้าคุยกันนะคะ คุยกันยามมื้อเช้านี่ล่ะ จ่มให้ฟังแต่ละมื้อแต่ละเว็น <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เป็นวันที่ดีทุกผู้สุผู้สุคน มีความสุขกับชีวิตครอบครัวกับชีวิตสู้ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ